วันที่ 11 เมษายน 2566 เป็นข่าวเศร้าของวงการหมอลำไทย ภายหลังแฟนเพจ Facebook คณะหมอลำเสียงวิหคได้แจ้งข่าวร้ายว่า อิงดาวดุจดาริกา หมอลำเสียงวิหคได้จากไปแล้วด้วยวัย 30 ปี โดยระบุข้อความว่าขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของอิงดาวดุจดาริกาเธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปค่ะ ด้านผู้จัดการวงหมอลำเสียงวิหคเปิดเผยว่า อิงดาวเสียชีวิตจากการตกน้ำในสระน้ำของงานเลี้ยงค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ใน Facebook ของอิงดาวได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมข้อความเป็นโพสต์สุดท้ายเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา โดยระบุแคปชั่นว่า ดาราคืนเดียว และคิดถึงบ้านที่เมืองเลยมากมาย ซึ่งแฟนคลับรายหนึ่งระบุว่าน้องเพิ่งบ่นคิดถึงบ้านมาจากไปกระทันหันแบบนี้ ขอให้น้องได้กลับบ้านตามที่หวังค่ะ ทางนี้ภายหลังจากข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้จำนวนมาก ทางทีมข่าววีรีพอร์ตนิวขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณอิงดาวด้วยนะคะ